คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวธัญว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณนุกเกอร์ครับคุณนุกเกอร์เนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือ เรื่องโลกของวิญญาณเมื่อเดือนที่แล้วครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีลูกค้าที่เป็นสัปเหร่อเล่าให้ฟังครับเกี่ยวกับเหตุสยองของคนในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง เรื่องราวนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อฮะ สามวันที่แล้วนี่เอง สามเข็มสี่กระสอบมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่แปดกับสายของคุณนุกเกอร์กันเลยครับสวัสดีครับคุณนุกเกอร์
ครับสวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
สบายดีนะครับ
สบายดีครับผม
แหมนะฮะวันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันอีกแล้วแต่ วันนี้เรื่องผมเรียกมันว่าแผลสดนะ เพราะมันเพิ่งสามวันนี้เองเหรอ
อืม อ่าที่ที่เหตุการณ์ล่าสุดคือเพิ่งสามวันครับ
เหตุการณ์ล่าสุด
ที่
โอ้
คือมัน มันมันมันเกิดแบบมันต่อเนื่องกันมาครับพี่
แสดงว่ามันเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องถูกไหม
ใช่ครับ
เออนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณนุกเกอร์ครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะสามเข็มสี่กระสอบที่ว่านี้สัปเหร่อท่านนี้เขาเล่าให้ฟังว่ายังไงครับคุณนุกเกอร์
ครับผมครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีพี่แจ็คพี่วี่ทีมงาน The Ghost แล้วก็
ครับ
ชาวคณะ The Ghoster ทุกท่านครับผม
ชาวคณะครับผม
ครับต้องขอออกตัวก่อนครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับฟังใหม่ทีหนึ่งครับ
อืม
จริงเท็จยังไงเราไม่สามารถทราบได้ครับคิดซะว่ามาฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ชื่อในตัวละครทั้งหมดผมก็จะสมมติขึ้นทั้งหมดครับพี่
อืมอืม
โอเคครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสได้ได้เจอกับลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ซึ่ง อยู่ๆแกก็เล่าเรื่องอะไรไม่รู้ขึ้นมาครับ จับใจความไม่ได้
อืม
ที่แรกผมนึกว่าแกแบบฝันแล้วมาตีหวยตีเบอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยแต่ฟังไปฟังมา แกกำลังพูดถึงเรื่องผีพี่
อืม
ผมก็เลยชอบเรื่องแบบนี้อยู่แล้วผมก็เลยขยับเข้าไปใกล้แกฟังแกโม้หน่อยครับ
อืม ครับ
พอฟังแล้วผมก็ถามรายละเอียดไปด้วยครับพี่
อืม
คือที่จริงแล้วตอนแกเล่าเนี่ยมันก็จะเล่าหลายเหตุการณ์ครับพวกไปวนมาย้อนไปย้อนมาแต่ผมก็มาเรียบเรียงใหม่ให้แล้วมาถ่ายทอดให้ฟังวันนี้ครับพี่
ครับ
โอเคครับขอเริ่มเลยแล้วกันนะพี่
ได้ครับ
ย้อนกลับไป อ่าเกือบเกือบสามสิบปีที่แล้วนะพี่ณหมู่บ้านที่ผมไปเนี่ย
ฮะ ฮะ
นะครับ ลุงกล่องคือเจ้าของเรื่อง อดีตแกเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านเก่านะครับ เอ่อคือที่หมู่บ้านนี่ก็ตั้งแต่สมัยก่อนจนถึงปัจจุบันเขาก็ยัง มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจวิญญาณอะไรเงี้ยก็ยังมีแบบพวกประเพณีอะไรต่างๆนะพี่ รวมถึงก็มีความเชื่อเกี่ยวกับ อ่าเรื่องของไสยศาสตร์ด้วย นะครับ คือ ตอนนั้นอ่ะแกมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเพื่อนคนนี้อ่ะครอบครัวเขาเนี่ยเป็นเหมือน เป็นอ่าทำพิธีเป็นหมอธรรมอะไรอย่างเงี้ยพี่ในหมู่บ้าน
อืม
แกชื่อว่า อ่าลุงคมนะครับ ลุงคมหรือหมอคมเนี่ยสมัยนั้นอายุประมาณสักสี่สิบกว่าๆนะครับ แกหลงไหลในเรื่องของไสยศาสตร์เป็นอย่างมากครับ
อืม
มีจนกระทั่งมีแบบมีสำนักมีลูกศิษย์ลูกหาอะไรเงี้ย ก็จะชอบศึกษาวิชาเกี่ยวกับพวกนี้เป็นประจำ
ครับ
นะครับ จากความหลงไหลพี่มันกลับกลายเป็น ความงมงายพี่
อืม
ได้ยินมาว่าที่ไหนมีของดีมีมีวิชาดีแกก็จะเสาะแสวงหาตลอด
ครับ
แล้วมีครั้งหนึ่งครับแกไปได้ว่านมาครับ เออเขาแกมีความเชื่อบอกว่าถ้าเลี้ยงว่านเนี่ย
อืม
มันจะทำให้ วิชาอาคมของแกเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ
เออเกี่ยวกับพวก หนังเหนียวฟันแทงไม่เข้าอะไรประมาณนี้ครับ แต่แกไม่รู้ว่าพี่ว่าไอ้ว่านที่มาเลี้ยงอ่ะที่จริงแล้วมันคือว่านเลือดครับ
อืม
หรือบางสถานที่ แถบภาคอีสานเขาเรียกว่าว่านผีปอบ
อืม
อืมเล่ากันว่าถ้า คนที่เลี้ยงเนี่ยเลี้ยงไม่ดีเนี่ย
ครับ
ไอ้ว่านเนี่ยไอ้ผีที่อยู่ในว่านเนี่ยจะไปเข้าตัว อ๋อลืมลืมไปว่าไอ้วิธีเลี้ยงเนี่ย มันต้องใช้เลือดในการเลี้ยงพี่เลือดของคนเลี้ยงนั่นแหละ
อืม ครับ
บางคนก็จะกรีดให้แบบให้ให้ให้ว่านกินครับ
อืม
ในในส่วนตัวของ ของไอ้ลุงคมเนี่ยแกก็ศึกษาหลายอย่างจนมันเผลอเลยครับ
อืม
ลืมไปว่าตัวเองเลี้ยงว่านมันแกเลยเลี้ยงไม่ดี
ครับ
คราวนี้มันก็เหมือนว่า ทำให้ตัวแกนั้น เริ่มแบบส่งผลต่อร่างกายแกครับ ตัวผอมบางลงแล้วก็แบบสติสตังไม่ค่อยมีครับ
อืม
จนทำให้แบบ คนในหมู่บ้านเนี่ยครับลือกันว่า หมอคมนี่แหละจะกลายเป็นผีปอบแล้วเนี่ยในหมู่บ้าน
อืมอืม
ด้วยพฤติกรรมที่แปลกๆก็คือว่าตอนกลางคืนเนี่ยแกจะเดินรอบบ้านนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปหยุดที่บ้านไหน พอตื่นเช้ามาบ้านนั้นก็แบบ เป็ดไก่บ้านนั้นก็จะโดนควักไส้ควักอะไรไป
อืม
คนก็คิดว่าแกนั่นแหละที่เป็นคนไปทำอะไรเงี้ย แต่ด้วยลุงกล่องเจ้าของเรื่องเนี่ย เห็นความเป็นเพื่อนครับก็ไม่ได้เชื่อคำพูดของชาวบ้านเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ค่อยมองว่าเพื่อนของแกน่าจะแบบ ป่วยนะครับอาการไม่ดีก็เลยพาไปหาหาหมอไปรักษาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ไปตรวจร่างกายเข้าไปอะไรนะครับแต่ไปกี่โรงพยาบาล ก็หมอก็ บอกว่าปกติดีไม่มีอะไร แต่มีแค่แบบว่า ติดเชื้อในลำไส้ในกระเพาะอาหารบ้างนะครับ
อืม
หมอบอกว่าสงสัยเป็นเพราะแกไปกินของดิบของสุกๆดิบๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะ ให้แกไอ้ลดลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ นับวันเข้าครับจน สุดท้ายแล้วเนี่ยลุงคมเนี่ย
อืม
ก็กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับพี่
ครับ
ลุกไปไหนไม่ได้นะครับ อ่าเวลากินอาหารเนี่ยก็ต้องใช้ลูกใช้หลานป้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ จนนะครับในที่สุดนะครับเช้าวันหนึ่งครับ
อืม
แม่ปิ๊ดนี่เมียเมียของลุงคมเนี่ยก็วิ่งหน้าตาตื่นมาหาลุงกอง
อืม
แต่เช้ามืดนะครับบอกว่าให้ไปดูสามีให้หน่อย ไปดูผัวให้หน่อยเป็นไรไม่รู้ ลุงกองก็เออเดี๋ยวไปดูรีบไปดูนี่ครับ พอไปถึงนะพี่แจ็คภาพที่เห็นครับจากคนที่นอนติดเตียงมาเป็นเดือนนะพี่ แกลุกขึ้นมานั่งยองๆครับ
อืม
เอามีดหั่นแขนตัวเองพี่
อืมโอ้ยหั่นแขนตัวเอง
ใช่ครับ
อ่า
คือลักษณะคือมือข้างหนึ่งอ่ะมือข้างขวาเนี่ยถือมีดแล้วก็หั่นมือข้างซ้ายอยู่
อ่า อ่า อ่า
หั่นปุ๊บเกิดแผลก็ขึ้นมาดูด
ครับครับ
หั่นปุ๊บเกิดแผลก็ขึ้นมาดูดแบบแล้วก็บอกว่า
เหมือนดูดเลือด
ใช่ครับ
เออ
กูหิวกูหิวอะไรประมาณนี้พี่
อืม
แต่แต่คือแบบแผลที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่มีเลือดไหล
อืม
ลุงกองเห็นแบบนั้นก็แบบให้คนไปตามหมอทำอีกหมู่บ้านหนึ่งมาดูนะครับเขารู้เลยว่ามันไม่ใช่แล้วอันนี้
อืมอืม
อืม ระหว่างนั้นแกก็เฝ้าเพื่อนแกไว้นะครับ เพื่อนแกก็คางอยู่อยู่ประมาณนี้ครับ พอหมอทำมาถึงครับก็เหมือนมาทำพิธีนะครับ
อืม
สวดคาถาอะไรเลยเหมือนไล่ดวงวิญญาณร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
และพอทุกอย่างดูสงบลง หมอธรรมก็บอก บอกครอบครัวว่าให้ทำใจไว้นะตอนนี้ได้แบบไล่ดวงวิญญาณร้ายไปแล้ว
อืม
อืมแต่ว่าอาจจะช่วยชีวิตลุงคมไว้ไม่ได้นะครับ
ครับ
ก็ หลังจากที่เหตุการณ์ผ่านไปครับเหตุการณ์นั้นก็ทำให้ลุงคม เสียชีวิตนะครับตอนนั้น
อืมอืม
พอ ไอ้พอหมอจะกลับ ลุงกล่องก็เลยแบบว่าเออ หมอมีของดีหรือว่าอะไรมอบให้ผมไหมพอดีเผื่อผมได้เก็บไว้รักษาเนื้อรักษาตัวดูแลคนในหมู่บ้าน ทางหมอก็แบบให้ของดีกับอะไร ลุงกล่องไว้นะครับแต่ลุงกล่องไม่ได้บอกว่ามันมันคืออะไรครับ
อืม
ก็เหตุการณ์ก็ผ่านไปสามสิบเกือบสามสิบปีครับจนมาถึงเมื่อปีที่แล้วครับพี่
ครับ
ยายปิ๊ดเมียของ ลุงคมนะครับ แกก็ล้มป่วยครับ
อืม
ก็เป็นธรรมดาของคนวัยเจ็ดสิบกว่าครับ ก็จิต อิดอิดออดๆมานานครับ
อืม
จนแบบ ก็เหมือนไปลูกหลานก็ไม่พาไปรักษาแล้วนะครับก็มาแบบรักษาตามอาการที่บ้าน
อืม
ประมาณว่ารอเวลานะครับพี่
ครับ
อืมแล้วก็ให้ทำที่นอนให้ยายปิดอยู่กลางบ้านเลยก็ผลัดเวรกันมาดูนะครับ
อืม
อ่า ก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายหลายเดือนนะครับ
ครับ
อ่า แต่ คือแกเนี่ยช่วยตัวเองไม่ได้ก็ลูกหลานก็พากันป้อนข้าวพอถึงเวลานะครับ แต่อยู่ดีๆนะครับเมื่อเดือนที่แล้วครับพี่
อืมอืม
ลุงกล่องเนี่ยก็ได้ข่าวมาว่า ยายพิษน่ะที่นอนป่วยมาเป็นปีแล้วเนี่ย
อืม
ลุกขึ้นมากินของเองได้ครับพี่
อืม
ก็เป็นแปลกๆแกก็เอ๊ะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับ
แต่เป็นแปลกอย่างหนึ่งก็คือว่าแกจะลุกขึ้นมากินเป็นเวลาพี่
อืม
กินเสร็จแล้วก็นอนต่อไม่คุยกับใครเหมือนจำใครไม่ได้ ลูกหลานก็มองว่า เออก็ดีเออก็ยังดีกว่าที่แบบว่าแม่นอนป่วยอยู่นั้นเออเห็นแกลุกขึ้นมากินข้าวเองก็ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่พี่แจ๊คครับ เวลาที่แกลุกขึ้นมาแกจะลุกขึ้นมาเวลาตีสามของทุกวันพี่
ครับ ลุกตีสามทุกวัน
คือตั้งแต่เช้ามืดเลย ใช่ครับ
อืม
แล้วก็กินข้าวก็กินปกตินะแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ คือคนที่เฝ้าบอกว่าแกแกพูดบอกว่าแกอยากกินซกเล็ก
อืม
ไปลาบเลือดนะพี่
ครับ
เออ ไปมาไปหามาให้หน่อย เออบางวันก็อยากกินซอยจุอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้น้ำจิ้มเอาแต่เนื้อ
ครับ
เออจะกินอาหารประเภทพวกนี้ นะครับ ตีสามลุกขึ้นมาลักษณะเป็นไงพี่
อืม
ลุกขึ้นมานั่งกิน กินกินกินเสร็จแล้วก็คอหัก
อืม
นอนต่อ ไม่พูดกับอะไรกับใคร
ครับ
เป็นอย่างนี้มาอยู่เป็นเดือนครับ คราวนี้ลุงกล่องได้ยิน ข่าวแบบนั้นก็เอออ่ะถือโอกาสว่าหาเวลาไปเยี่ยมหน่อย แกก็ไปเลยครับที่ประมาณสัก
อืม
สี่ห้าโมงเย็นนะครับของวันนั้นนะครับ
อืม
ออ พอไปถึงนะครับแกก็เห็นสภาพแล้วก็ ก็นอนอยู่โอ้โอเควันนี้ นอนอยู่เห็น เห็นเขาบอกว่าตื่นมาทุกตีสามนั่นเดี๋ยววันหลังมาใหม่แล้วกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
ตกดึกคืนนั้นที่ วันนั้นเป็นหลานแกครับที่นอนเฝ้า อ่าสักประมาณตีสองกว่า หลานแกก็จะลุกไปเข้าห้องน้ำนะครับที่หลังบ้าน
อืมอืม
พอกลับมาจากเข้าห้องน้ำแล้ว ปรากฏว่ากลับมาไม่เห็นยายปิ๊ดนอนอยู่ที่ที่ที่กลางบ้านครับ
อืม
ก็มองหายายเอ้ยยายไปไหน หันไปทางซ้ายมือครับเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเลยพี่เป็นร่างคน
ครับ
อยู่ดีๆก็พุ่งมาใส่ครับพี่
อ่า
จนหลานน่ะล้ม พอหลานล้มแล้วหลานหันไปอีแม่เจ้าเฮ็ดหยัง ก็ ทำท่าเหมือนตัวเงินตัวทองนะพี่
อ่าอ่า
แล้วก็แลบลิ้นแผลบแผลบแผลบแล้วบอกว่า อยากกินข้นเด้
อ่า
คราวนี้หลานได้ยินแล้วก็กรี๊ดร้องลั่นนะครับจน
ครับ
ชาวบ้านแถวนั้นน่ะลุกมาดูนะครับ ก็ไม่กล้าเข้ามานะครับพอเข้ามาแล้วปรากฏว่า ยายปิ๊ดก็นอนอยู่ท่าเก่าครับคอหักเหมือนเดิม
อืม
คนก็มา นั่งพูดกันเออมันไม่มีอะไรหรอกคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ใจใจคนแถวนั้นก็กลัวอยู่ครับเพราะว่าแกก็มีประวัติแต่ก่อนนะครับสามีแกอะไรเงี้ย
อืม
เออสักพักหนึ่งถึงตีสามแกก็ลุกขึ้นมานั่งกินครับ นั่งกินที่ว่า ลูกหลานเตรียมไว้ให้ครับ
อืม
พอกินเสร็จแกก็นอน เหมือนเดิมครับ เป็นแบบเก่า พอคราวนี้ ไอ พอลุงกล่องได้ยิน วันนั้นลุงกล่องเข้ามาครับ
ครับ
พอลุงกล่องเห็นสภาพแบบนั้น ก็เข้ามาแล้วก่อนที่แก ก่อนก่อนที่แกอ่าจะเข้ามาน่ะ มีคนไปบอกแกแกก็เตรียมของอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะว่าเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้
อืม
พอมาถึงในคราวนี้ ยายปิ๊ด ลุกขึ้นครับ
อืม
ลุกขึ้นอยู่ตรงที่นอน ลักษณะคือ เห็นลุงกล่องเข้ามาแล้วมอง
อืม
มองตลอด ลุงกล่องเดินไปทางไหนก็มองตาม
ครับ
มองแบบ ตาขวางใส่กันนะครับ
อืม
แต่แกก็บอกว่าหนีหนี เดี๋ยวเขามาหนีเหมือนไล่ ไล่ไล่ลุงกล่องไปนะครับ
ครับ
แกมองแบบนี้แกก็เห็นแกก็บอกลูกหลานแกว่าเอออันนี้ไม่ใช่แม่มึงแล้วนะ แกก็เลยเดินเข้าไปไปจับแขน
อืม
พอจับแขนแล้ว ก็ร้องใส่อีกอย่ามาจับกู
ครับ
กูฮ้อนอย่ามาจับกู
อืม
คราวนี้แกก็เลยว่าถามอ่ะ ถามว่าแกเป็นใครมาจากไหนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
นี่คือบทสนทนาของสองคนนะพี่
ครับ
มึงเป็นไผ มึงมาได้ไส
อืม
กูเป็นกูนี่ละ มึงสิหนีไปไสกันนี้เด้อ กูว่าไป
อืม
เออได้ได้ถ้ามึงไปเดี๋ยวมึงเจอกูแล้วแกก็ควักของที่อยู่ในย่ามแกออกมาแล้วก็
อืมอืมอืม
กดใส่ที่หน้าผาก ของยายปิ๊ดครับแล้วยายปิ๊ดก็ร้องครับ และสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับพี่คือ
อ่า
ยายปิ๊ดก็เหมือนน็อกสลบไปครับ
ครับ
และสิ่งที่มันน่าสยดสยองก็คือ มันมีของเหลวครับพี่
อืม
ไหลออก ทวาร ทั้งห้าของยายปิ๊ดเลยครับ
อืมอืม
คือกลิ่นนี่โอ้โหรู้เลยมันมันเป็นกลิ่นศพนะพี่
ครับ
คุ้งเลยครับ
อืม
คราวนี้ ลุงกล่องก็เลยบอกว่าเรียก หาคนเอาพาไปโรงพยาบาลครับ
อืม
ก็ลูกๆก็หารถนะครับ ไปโรงพยาบาลครับ
ครับ
พอไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็ดูอาการแล้วนะครับก็ดู ลงความเห็นว่าอืม ก็เหมือนกับจะยื้อชีวิตยื้อชีวิตไว้นะครับ
อืม
แต่ว่า แพทย์บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยว่าคนคนนี้น่ะ จะลุกขึ้นมากินข้าวหรือว่าพูดคุยได้
ครับ
เพราะว่า เครื่องในทั้งหมดเนี่ย มันเละไปหมดเลยพี่
อืม
คือมันไหลออกมาขนาดนี้เนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยคือคนไข้เนี่ยเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วพี่
ครับ
แต่ที่ยังหายใจอยู่ก็ยังสมองก็ยังสั่งการอยู่
ครับ
ก็อันนี้ก็เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า
อืม
มันเป็นยังไงนะครับ
อืม ๆ
ทางญาติก็เลยบอกแพทย์ว่าเออถ้ายังไงขอไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าอยากให้ลูกคนเล็กเนี่ยกลับมาดูหน้าแม่ครั้งสุดท้ายก่อน
ครับ
อืมหนึ่งวันอะไรเงี้ย ก็เลยพายายปิดเนี่ยเข้าไปใน ห้องผู้ป่วยหนัก
อืม
ก็อยู่รวมกับคนอื่นนั่นนะครับแต่ว่าญาติไม่ให้เฝ้าเพราะว่าให้เฝ้าเป็นให้ให้เยี่ยมเป็นเวรวางเวลาก็จะมี พยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ดูแลประมาณ สามสี่ คนครับ
ครับ
แค่นั้น ตกดึกคืนนั้นครับพี่แจ็คตีสาม พยาบาลเวรแล้วก็คนเจ้าหน้าที่วิ่งออกมาจากห้อง
อืม
ร้องออกมาครับบอกว่าไปดูยายหน่อยไปดูยายหน่อย
อา
ทุกคนก็วิ่งเข้าไปครับ สิ่งที่เห็นครับพี่
ครับ
แกไม่รู้เอามีดมาจากไหนพี่นั่งยองๆแล้วก็เอามีดอ่ะหั่นแขนตัวเองครับ
เฮ้ย อา
แล้วก็ดูดเหมือนกันนะครับ
ครับ
หั่นแล้วก็ดูดหั่นแล้วก็ดูดแล้วก็พูดว่า กูหิวเด้
หิวอืม ๆ
แล้วคราวนี้ สิ่งที่มันน่าสยดสยองยิ่งกว่าก็คือว่า ไอ้ของเหลวมันก็ยังไหลออกมาอีกพี่
อื ม ๆ
จากทวารทั้งห้าแกครับ
ครับ
ยังโอ้โหกลิ่นนี้คุ้งห้องเลย คราวนี้ญาติแกก็บอกว่าเอาทำยังไงดีสักพักหนึ่งพอดีครับลูกคนเล็กแกก็เดินทางมาถึงพอดีครับ
อืมอืม ๆ
อืม คราวเนี้ยสิ่งที่เห็นเห็นเนี่ยไปเปลี่ยนไปก็คือแกเนี่ยก็น็อกไปอีก
ครับ
คือแบบข้อหักไปอีกแบบเหมือนคนเสียชีวิตนะครับแต่คือหน้าตาเนี่ยแกยิ้ม
อืม
เหมือนกับว่าได้เห็นเห็นหน้าลูกอะไรเงี้ย
ครับ
นะครับ พอนี้ก็แพทย์ก็เข้ามาก็แต่ก็บอกแล้วว่าเออแม่เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม ๆ
ก็เลย จะส่งไปที่ห้องแต่งศพนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือพี่แจ็ค กำลังจะเอาไปครับ
อืม
แกกลับ หัวใจเต้นแล้วก็มีลมหายใจอีกพี่
เฮ้ย
คือไม่สิ้นลมนะพี่
อา
คือลูกๆหลานเห็นทั้งร้องไห้ทั้งอะไรระงมกันอยู่
ทรมานนะ อืม
อืมก็เหมือนแบบสงสารแกแกทรมานคราวนี้ ก็เลยปรึกษากับทางแพทย์นะครับว่าจะให้แพทย์ช่วยนะครับทำยังไงให้แกหมดหมดทุกข์นะครับ
อืม
คือทางแพทย์ก็ไม่กล้าทำเพราะว่า ไอ้การ ไอ้การุณยฆาตในเมืองไทยมันยังผิดกฎหมายอยู่นะพี่
อืม ๆ ๆ ๆ
ก็จึงให้ทางญาติเนี่ยทำกันเองก็
ครับ
ไอ้แพทย์ก็เตรียมอุปกรณ์ให้ใช่ไหมครับ คราวนี้ พี่แจ๊คครับปกติแล้วก็ใช้แค่เข็มเดียวครับ
อืม
อันนี้อัดไปสามเข็มถึงเอาอยู่พี่
โอ้ย ครับ อืม
ถึงถึง ในร่างกายถึงจะ เลิกใช้งานได้นะครับ
อืม
หยุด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 การทำงานครับ
ๆครับ
ครับหลังจากนั้นก็เอาไปเข้า ห้องดับจิตแล้วก็เขาจะ เดินน้ำยาฟอร์มาลีนนะพี่
อืมอืม
พอไปถึงขั้นตอนที่เขากรีดขาแล้วแล้วก็จะใส่ท่อสอดท่อแล้วก็เอาถังฟอร์มาลีนมาแล้ว
ครับ
คือพอใส่ไปแล้วพี่
อืม
มันไหลออกครับมันไม่ซึมมันไม่ทำงานครับ
อืมมันฉีดเข้าไปที่เส้นเหมือนมันไม่ไหลไปตามเส้นเหรอ
คราวนี้ ใช่ครับ
อุ้ยอ่า
คือเหมือนร่างกายไม่รับ
ไม่รับอืม
คราวนี้ญาติ คือก็เลยแจ้งญาติบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ทำยังไงก็เลยเอาไม่เป็นไรเพราะยังไงก็ไปใส่โลงเย็นอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ครับ
ครับ ครับ
ก็เลยก็เลยไม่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 เข้าฟอร์มาลีนครับ
อืม
แล้วก็นำศพมาประกอบพิธีทางศาสนาที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ
ครับ อ่าอ่า
ตลอดสามคืน
อืม
ที่ผ่านมาครับมันก็มีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นอีกพี่
ครับ
ทุกๆตีสามของทุกวันพี่ มันจะมีเสียงดังมาจากโรงครับ
อืม
เหมือนแกเคาะเรียกอะไรสักอย่าง
อืม
บางบางคนที่เฝ้าก็บอกว่าได้ยินเสียงบอกว่ากูหิวกูหิว
อืม
ทุกๆตีสามของทุกวันครับ
อืม
จนมาถึงวันที่ฌาปนกิจเมื่อวันพฤหัสที่ที่ผ่านมาพี่
ครับ
ที่ผมได้ไปฟังวันศุกร์ใช่ไหมครับ
อืม
พอถึงตรงนี้แล้วผมก็ ก็ยังงงอยู่ว่าสรุปแล้ว เรื่องทั้งหมดนี้มันคืออะไร
อ่า
มันจะจบอย่างนี้เหรอ
อ่า
แกก็บอกว่ามันยังไม่จบ
ครับ
คือเย็นวันพฤหัสที่ ฌาปนกิจนะครับลุงกล่องจะเป็นสัปเหร่อใช่ไหมครับ
อืม
แกก็เอายายปิดเนี่ยเข้าไปที่เตาเผาที่ที่เมรุนะครับ
อืม
ปรากฏว่าปกติแล้วเนี่ย ไม่เกินสองกระสอบ
เผาถ่าน
ก็
อืม
ใช่ครับผม
อืม
หมดไปกระสอบแล้วหมดไปกระสอบกระสอบแรกครับพี่แจ๊ค
อืม
ไม่ไหม้ครับ
ครับ
แกก็บ่นนะครับ แกก็บ่นกับเหมือนกับบ่นด่าเนี่ย มึงจะมาหนังเหนียวมึงผัวมึงไม่ได้นะ
อ่า
แต่แกก็ไม่ได้คิดอะไรสงสัยก็อาจจะเป็นเพราะว่า เออโดนยาโดนอะไรแกก็ว่าอย่างนี้
อืม
ก็เติมถ่านไว้กระสอบที่สอง คราวนี้หนักเลยพี่
ครับ
ศพเหมือนเกร็งตัวขึ้นเลยลุกขึ้นมานั่งนะพี่
อ่า อ่า
ไม่เปื่อยไม่ไหม้อีกพี่
ครับ
คราวนี้ทำยังไง
อืม
แกก็เอาละ เอากระสอบที่สามมา
ครับ
ยังไม่ได้เติมนะพี่
อืม
มายืนอยู่ข้างเมรุนะครับ
อืม
แกจำได้เลยครับ นั่นคือลุงคมครับ
ครับ
ผัวยายปิด
อืม
คือมายืนอยู่นิ่งๆ ไม่พูดไม่จาครับ แล้วอยู่ๆก็หายไปวับ
อืม
แล้วก็มาโผล่อยู่ข้างหลังแล้วก็ซิบข้างหูแกบอกว่า มึงกินคาตี้บักกล่อง
อืม
เหมือนกับมามาดูถูกแกว่ามันเก่งทักนักหรืออะไรเงี้ยเนี่ย
ครับ
เท่านั้นแหละครับ ลุงกล่องก็โชว์ให้เห็นเลยครับแกก็กดศพลงครับแล้วก็ท่องคาถาเลยครับ
อืม
แล้วแล้วพอท่องเสร็จ ร่างที่ที่ว่ามันเด้งขึ้นที่แข็งขึ้นอ่ะ
อืมอืม
ร่างศพอ่ะก็ค่อยๆอ่อนลง แล้วคราวนี้ไอ้วิญญาณที่มีเนี่ยมามารบกวนแกเนี่ยค่อยๆหายไป
อืม
ค่อยๆเบาแล้วก็จางหายไปครับ
ครับ
แกก็อัดเข้าไปอีกกระสอบหนึ่งครับรวมทั้งหมด สี่กระสอบพี่
สี่กระสอบอืม
ปกติแล้วนี่คือมากกว่าคนปกติประมาณสองกระสอบสามกระสอบครับ
อืม
ปิดเตาเรียบร้อยครับคราวนี้ แกก็ถามผมเลยครับ ไปเก็บกระดูกด้วยกันไหมหัวหน้าเลย
อืมอืมอืม
ถามผม
ครับ
ผมก็บอกว่าโอ้โห ไม่กล้าไปครับ
เออ
สรุปคือ
อืม
เรื่องนี้ก็คือมันเกิดขึ้นจากว่านเลือดนะพี่ที่แกมาเลี้ยงเนี่ย
ว่าน อืมมันไม่ควร
ใช่ ใช่ครับ
อืม
พอพอเลี้ยงไม่ดีแล้วคราวนี้มันเข้าตัวลุงคม
ใช่
แล้วพอมันเข้าตัวลุงคมมันมันก็กินครับ
อืม
กินพอลุงคมตายคราวนี้ลุงคมกลายเป็นปอบ
อืม
เป็นอันนี้ซะเอง
ครับ
แล้วไม่มีที่อยู่ก็มาอยู่กับเมียตัวเองต่อ
อืม
แล้วก็กินเมียตัวเองจนตายพี่
ครับ ครับ
แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดพี่แจ๊คครับ ของดีที่หมอทำเอาให้ลุงกล่องไว้นะครับ
อืม
พี่แจ๊ครู้ไหมมันคืออะไรครับ
อะไร
มันก็คือไอ้ว่านเลือดชิ้นนั่นนะครับพี่
อุ้ย อย่าเรียกว่าของดีเหรอ
คือ หมอทำน่ะทำพิธีให้
เออ เออ
สะกดให้แล้วก็สอนวิธีในการบูชาให้
เออ
จนลุงกล่องเนี่ย
อืม ครับ
ใช้มาถึงปัจจุบันนี้ครับในการดูแลคนในหมู่บ้าน
อืม โอ้โห
จากสิ่งชั่วร้าย พี่แจ๊คครับผมเห็นกับตาผมอันนี้ครับพี่แจ๊ค
คือ ครับ อืม
ในช่วงนั้นเป็นตอนเที่ยงเนาะกำลังจะทำกับข้าวให้กิน
ครับ
แกหยิบ ไอ้ก้อนถ่านอ่ะที่แดงๆเนี่ยพี่
อืม
ใช้มือเปล่าหยิบแล้วก็มาต่อบุหรี่อ่ะพี่
ครับ
แล้วผมก็ขอดูมือแก คือไม่มีแม้แต่รอยพี่
อืมอืม
คือถ้าเป็นเราเนี่ยยังไงก็พอง
ครับ
ผมก็โอ้โหมันของจริงแต่คือคืออันนี้คือแล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่อันนี้ที่ผมเห็นนะ
อืมอืม
แกบอกโอ้ แกแกแต่แกบอกว่าจะเอาให้ผมดูผมว่าโอ้ไม่กล้าดูกลัว
อืม
คือผมไม่ผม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 อยากเห็นเลยครับต่อแก ครับผมเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับพี่แจ๊คครับ
อ่านะครับคือ อืมของบางอย่าง ของบางอย่างรู้อยู่แล้วว่าไอ้ไอ้ไอ้ของอย่างเงี้ย นะครับ มันจะมีโทษมากกว่ามีคุณประโยชน์ แล้วผลสุดท้ายมันก็มีโทษจริงๆ คือต่อให้รู้ว่าอ๋อถ้าได้อันนี้มาจะต้องเลี้ยงแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่ถ้าเราไม่ได้เป็นสายนั้นจริงๆอ่ะไม่ได้ถ่องแท้จริงๆในเรื่องของการศึกษาหรือว่ารู้จักมันอ่ะยังไงก็หลุด
ครับ
หลุดในที่นี้หมายถึงว่ามันอาจจะลืมถูกไหมอาจจะพลาดตรงไหนไปในการเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาเลี้ยงเอาไว้
ใช่ครับ
แล้วพอมันหลุดเสร็จปุ๊บกลายเป็นว่าอ่า สิ่งเหล่านี้มันก็มาเข้าตัว เพราะว่าเราได้ยินได้ฟังเรื่องของไอ้ไอ้ไอ้ว่านลักษณะแบบเนี้ยมาหลายครั้งแล้วนะ ที่มีที่มีคนเอามาเลี้ยง
ครับผม
จะไปยุ่ง เออนะครับไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงแต่แต่ผมเห็นผลเสียจากสิ่งเหล่านี้แทบจะทุกเรื่องเลยนะ
ครับผม
โอ้นะครับเอาแล้วคืออันนี้คือเข้ามาดูแลต่อได้ได้เห็นกับตาเลยใช่ไหมว่านเนี้ย
ผมไม่เห็นครับผมไม่กล้าดูครับแกว่าจะให้ดู
อืม <laughs> ไม่ขอดูอ่ะ
ผมผมผม ผมเห็นแต่แกโชว์ให้ดูว่าแกหนังเหนียว
อืม
แกหยิบถ่านไฟเนี่ยมาต่อบุหรี่ให้เห็นให้ดูครับจะจะเลย แล้วมือแกไม่เป็นอะไร
มัน มันอาจจะเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวไงว่าโอ้เนี่ย
ไม่ไม่บางทีถ้าเป็นแบบแกอาจจะทำงานมานานมือแกอาจจะด้านก็ได้ไหมครับ
ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้ไงแต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้ไอ้ของเหล่านี้ที่เขาบอกว่าเนี่ยมันคือมันคือคุณประโยชน์ของการเลี้ยงหรือว่าบูชาอะไรพวกนี้นะมันอาจจะเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวไง
ครับผม ครับผม
มันไม่มันไม่ถาวรมันไม่จีรังมันไม่ยั่งยืนอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะย้อนกลับมาทำร้ายคนที่เลี้ยงเอาไว้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไง
ครับพี่
เออนะฮะนั่นคือเรื่องราวของสามเข็มสี่กระสอบ สามเข็ม สี่กระสอบสี่กระสอบนี่คือถ่านในการเผาศพเฮ้ยวันนั้นผมดู รายการอะไรนะอันนี้เป็นความเชื่อนะเป็นการคุยกับสัปเหร่อ สัปเหร่อบอกว่าเนี่ยเขาทำเผาศพอย่างเงี้ยมาทั้งชีวิตเลยแล้วก็เขาสังเกตอย่างหนึ่งคือถ้าศพไหนเขาใช้คำนี้นะฮะถ้าศพไหนตายไม่ดีหรือว่าเป็นศพแบบตายแบบแปลกๆหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ครับ
ทุกครั้งที่ศพอยู่ในเมนศพจะลุกขึ้นนั่ง
อืมบู
เออ
เหมือนกันเลยครับ
เออแต่ถ้าตายแบบธรรมชาติปกติไม่มีอะไรเลยทุกศพจะนอนตอนที่ถูกเผานะ
ครับ
เออแต่ถ้าบอกว่าเป็นเส้นยึดมันก็มันก็เป็นไปได้อะแต่แต่มันจะเป็นเฉพาะศพที่
ครับผม
ที่ตายไม่ดีอย่างเงี้ยเหรอไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือจากปากคำของสัปเหร่อ
ครับ
เออนะฮะโอเคคุณนุกเกอร์นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณนุกเกอร์
ครับพี่แจ๊คครับผม
ขอบคุณมากๆเลยที่โทรมาเล่าให้หายคิดถึงเสียงกันนะคุณนุกเกอร์นะ
ครับพี่แจ๊คครับขอบคุณมากครับผม
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว